Baby Sorry น้อย คนสวยงานสั่งทำจากรัสเซียนะคะ นี่คือของขวัญจากคุณแม่อาร์ตทางด้านขวามือนะคะ เป็นชุดน้อง น้องใส่ชุดพรีมี่ค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ สิบหก นิ้ว สิบหก สิบเจ็ด นิ้วก็จิ้วเดียวเองค่ะ รองเท้าเล็กๆ เสื้อไหมพรม ผ้าห่อตัว เซตสองเซตนะคะ และน้องมีกิ๊บแม่เหล็กอยู่บนหัวด้วย กิ๊บน้องเป็นแม่เหล็กนะคะ ไว้ดูดติดกับหัวน้องได้เลย และก็มีแม่แม่หนิงก็มีหมอนพี่หนูหินให้ด้วยนะคะ นี่ ใบเกิดและใบเซอร์ ใบเกิดจากเพจน้องเกิดมิถุนา สองศูนย์สองศูนย์ Sorry จากรัสเซียนะจ๊ะ และนี่คือใบเซอร์ของน้องค่ะ Limited Edition นะคะ เจ็ดร้อย คน น้องเป็นคนที่ สามสิบเก้า นี่แม่หนิงมีของขวัญอะไรให้อีก มีเซ็ตถุงมือถุงเท้าหมวก เสื้อ bodysuit เอช แอนด์ เอ็ม ให้กับกระโปรงฟรุ้งฟริ้งพร้อมคาดผมไปให้ด้วยนะคะ คาดผมดอกไม้น่ารักมาก และก็ชุดไหมพรมสีขาวค่ะ เดี๋ยวไปเป็นห่อแหนมหาคุณแม่ ไปดูรายละเอียดของหนูกันก่อนนะจ๊ะ Baby Sorry สาวน้อยจากรัสเซียหลับปุ๋ยๆเลย เป็นน้องแฝดที่คุณแม่สั่งทำนะคะ หน้านี้ขนาด สิบหก นิ้วจิ๋วๆเลยค่ะ ใส่ชุดพรีมี่ เบบีหลับ น่าเอ็นดู คุณแม่สั่งทำผมสีน้ำตาล หลับแบบนี้เลยค่ะ และก็ผมจิ้มโมแฮร์ ขนตาจิ้มโมแฮร์นะจ๊ะ ดูน้องใกล้ๆกัน เอ็นดูมากๆเลย แขนขาเต็ม ใส่เสื้อแขนกุดได้ นี่นะคะ body ด้านในเป็น body ผ้าค่ะ นี่ body ผ้า ขาตรงข้างหนึ่ง ขางอข้างหนึ่ง baby เท้าเล็กๆนิดเดียวเองค่ะ เป็นเหมือนเด็กคลอดก่อนกำหนดค่ะ เป็นพรีมี่เล็กๆ จิ๋วๆ ตัวเล็กมากเลย ผิวสวย แขนยกได้แบบนี้นะคะ ผมสวยมาก นิ่มๆจ้ะ เตรียมตัวไปหาคุณแม่เลย เบบี บายบายค่ะ